สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม LINE Idle Rangers นะครับ ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ LINE Idle นะฮะ วันนี้ก็มี Ranger เข้ามาใหม่นะครับ 2 ตัวด้วยกันนะฮะ ตัวแรกก็เป็นแซลลี่กล่องของขวัญนะฮะ ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวลีโอนาร์ดรถไฟฤดูหนาวนะฮะ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยมีตู้ rate นะครับเพิ่มมาแค่ตู้เดียว ก็คือมีตู้ rate แค่ตู้เดียวเท่านั้นนะฮะ ส่วนตู้ลีโอนาร์ดเนี่ยยังไม่ได้มานะ ตู้ rate การันตีนะครับ อาจจะมาตามหลังนะฮะ หรือว่าอาจจะไม่มาไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า pick up ไม่มีอ่ะ แต่ถามว่าตัวลีโอนาร์ดเนี่ยมีใน rate ไหมมีแล้วนะครับตัวลีโอนาร์ดเนี่ยมีแล้วนะฮะ เราก็กดจิ้มไปได้เลย เขาก็จะเขียนไว้นะว่า เนี่ยแซลี่ของของขวัญแล้วก็รถลีโอนาร์ดรถไฟฤดูหนาวนะฮะ ก็มีมาในตู้แล้วนะฮะ มีอยู่ทุกตู้เลย ตู้นี้ก็น่าจะมีนะ เนี่ยลีโอนาร์ดรถไฟฤดูหนาวเนี่ยเห็นไหมก็มีแล้วแต่คือมันต้องหวังหลุด rate เอานะครับ นี่ก็เหมือนกันเนี่ย ต้องหวังหลุด rate นะ อ่ะนี่ครับต้องหวังหลุด rate นี่อันนี้มีไหม อันนี้เหมือนจะไม่มีนะตู้นี้นะมีปะ ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มี ไม่มีนะอันนี้ อ่ะอันนี้ไม่มีนะครับประมาณนี้นะครับตู้ rate มีแค่ตัว แซลี่นะครับแซลี่ตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวแซลี่ตัวนี้นะครับหลายๆคนก็อยากจะเห็นกันแล้วว่าเอ้ยไอแซลี่กล่องของขวัญเนี่ยมันเก่งขนาดไหนนะครับน่า เปิดหาหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเก็บ ruby นะฮะเก็บ ruby เก็บเพชรไว้สุ่มตัวอื่นดีนะฮะอ่ะ สำหรับ2ตัวนี้นะผมได้จับและส่วนตัวเนี้ยไม่ได้จับแต่จากที่อ่านเนี่ย ผมคิดว่าตัวเนี้ยเหมาะกับ PVP มากเลยนะครับเอาไปเล่น PVP เนี่ยน่าจะแจ่มเลยนะครับเพราะมีในเรื่องของ damage และลดอัตรา cri นะครับของเหล่าศัตรูก็คือ PVP เนี่ยมันน่าจะลดแล้วก็ได้รับ damage ที่เบาลงนะฮะส่วน skill 2เนี่ยเขาจะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ 15% นะฮะก็คือเป็นตัว damage บวกกับ ตัว heal นะฮะ damage heal นะครับถือว่าผมว่าเล่น PVP น่าจะแจ่มเลยนะฮะส่วน skill passive ก็คือปลดดาวนะฮะเมื่อพลังชีวิตตัวเองเนี่ย 100% เต็มนะฮะก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับ Ranger นะฮะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับ Ranger นะฮะ 30% นะฮะก็คือ อันเนี้ยผมก็มองว่าดีนะฮะก็คือแบบ เลโอนาร์ดตัวเนี้ยต้องเลือด100เต็มนะฮะแล้วจะได้วิ่งไว30นะฮะวิ่งไว 30% แล้วก็ตีเร็วอีก30ซึ่งผมมองว่ามันก็ประยุกต์มาเล่นกับPVE ได้ก็คือมาเคลียร์ด่านก็ได้เหมือนกันแต่ผมว่าเหมาะกับ PVP มากกว่านะฮะอ่ะส่วนตัวละครนี้ล่ะเป็นยังไงนะฮะตัวละครเนี่ย โอเคนะฮะส่วนตัวละครแซลลี่กล่องของขวัญล่ะเป็นยังไงนะฮะแซลลี่กล่องของขวัญเนี่ยผมก็มองว่าก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจตรงที่ passive เขาเนี่ยผมลองเล่นละ เมื่อเขาพลังชีวิตต่ำกว่า 40% นะฮะ เขาจะเป็นอมตะ 5 วินาที ง่ายๆเลยพลังชีวิตต่ำกว่า 40% จะเป็นอมตะ 5 วินาทีนะฮะเวลาในการรอทักษะเนี่ยจะอยู่ที่ 20 วิถ้าใช้ 1 ครั้งต่อไปก็ต้องใช้ 20 แต่ตรงนี้ไม่มีปัญหาเราสามารถกด reset ใหม่ได้เรื่อยๆเวลาออกเข้าใหม่นะฮะหรือไม่จะเป็นการ reset บอสมันก็จะ reset ให้ใหม่ตลอดแต่มีข้อจำกัดอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ และส่วน skill แรกของเขาก็คือสร้าง damage 110% นะฮะและลดความเร็วในการโจมตีก็ถือว่าน่าสนใจทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีช้าลงนะฮะ พวกบอสที่มันตีเร็วๆอะไรเงี้ยส่วน skill ที่2นะฮะก็คือลดความเสียหายนะครับที่ตนเองได้รับ 20 และเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตัวเองอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับแซลลี่กล่องของขวัญเนี่ย อ่ะมาในส่วนแรกก่อนเลยนะครับสำหรับ skill นะฮะ skill ในเรื่องของการแบบ เป็นอมตะนะฮะว่าใช้งานยังไงนะฮะเดี๋ยวให้ดูเลยนะฮะอมตะ5วินะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวตัวแซลลี่เนี่ยเลือดเขาจะต้องต่ำกว่า 40% นะฮะเดี๋ยวเขาจะสามารถแบบเป็นหลอดเลือดศูนย์อ่ะ ยื้อได้5วินะครับดูนี่ฮะเอาอันนี้ตายไปเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูใหม่นะฮะอีกรอบหนึ่ง นะครับอาจจะไม่ทันนะฮะนี่ครับต้องรอให้เลือดเขาเนี่ยเหลือต่ำกว่า 40% นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ใช้นะครับสัตว์เลี้ยงใหม่หน่อยนะครับเดี๋ยวตีใหม่นะครับมาเดี๋ยวตีให้ดู เขาจะยื้อได้เป็นเวลา5วิ นะ นี่ครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมหลอดเลือดเนี่ยเขาจะอยู่แบบเนี้ยนะครับได้5วิ ก็ถือว่าทำให้ทีมเนี่ย มีตัวแท้งอ่ะที่แบบ มีแท้งยื้อ5วินาทีนะฮะไม่ตาย5วินะครับเหมือนดื้อด้านอ่ะไม่ตาย5วิซึ่งตรงนี้ถามว่าดีไหมผมมองว่าดีแต่มันมีข้อจำกัดนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าข้อจำกัดคืออะไรนะครับ ผมก็ตกใจเหมือนกันเนี่ยเห็นปะเขาจะยืนได้5วิเราสามารถใช้งานจากประโยชน์ตรงนี้ได้ถ้าปลด passive นะ ตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันสำหรับตัว แซลลี่นะครับกล่องของขวัญที่ปลดดาวทำ1ดาวขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ต้องเลือดเหลือต่ำกว่า 40% นะครับ passive ถึงจะเด้งนะฮะ นี่ครับแบบนี้เลยเห็นไหมก็จะยื้อได้5วินาทีนี่แบบนี้เลย ยื้อได้5วิยื้อได้5วินะครับ แล้วก็ปล่อยให้ตัวอื่นทำ damage ไปนะครับแบบนี้นะอ่ะประมาณนี้นะครับการใช้งานของตัวนี้นะแต่ทุกคนนะครับตัวเนี้ยมีข้อจำกัดของตัวละครนี้คืออะไรครับคือการไปเจอ Ranger ที่มันตีแรงเกินไป นะครับ ถ้าเกิดว่า Ranger ตัวเนี้ยนะครับไปเจอบอสนะฮะหรือว่า monster ที่มันตีแรง เกินไปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดคืออะไรดูนี่ฮะ เห็นไหมครับ ตัวแซลลี่กล่องของขวัญนะครับ ไม่ได้ ติดอมตะนะฮะทำไมถึงไม่ติดอมตะ ที่ไม่ติดอมตะ เพราะว่าบอสมันตีจนตายทีเดียวเลยนะฮะ คือเกมเขาไม่ได้เขียนว่า เอ้ย ถ้าตีทีเดียวตายแล้ว passive มันจะเด้งอ่ะเขาไม่ได้เขียนอย่างนั้น เขาเขียนแค่ว่าเลือดมันต้องต่ำกว่า 40 passive มันถึงจะแสดงผล ซึ่งมันมีข้อจำกัดตรงนี้แหละ ที่อาจจะทำให้ทุกคนที่กำลังเปิด หรือว่าอยากเอาเข้าทีมเนี่ยต้องวิเคราะห์แล้วว่า เฮ้ย มันโดนบอสแรงๆตีทีเดียวตายเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยไอตัวเนี้ยมันตีดอกละโอ้โหเนี่ย แรงมากนะฮะ และยิ่งไปด่านหลังๆเนี่ยตี 200,000 300,000 นะตัวเนี้ย นะ อ่ะอันนี้ก็คือให้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าการใช้งานของมันคือเลือดเนี่ยต้องเหลือ ต่ำกว่า 40 แต่ถ้ามาเจอบอสนะฮะ stage หลักที่แบบมันตีทีเดียวหายก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะอีกหนึ่งสิ่งที่เอ้ยผมเจอมาก็เอ้ยตกใจเหมือนกันเว้ยก็คือถ้าเกิดว่ามันรับ damage บอสตีทีเดียวตายแล้วมันยังเป็นอมตะ5วิได้เนี่ยผมว่าโกงเลย ผมให้ tier SS ได้เลยนะ เพราะว่า passive หยุด5วินาทีเนี่ยหลังๆมีผลมากนะต่อไอที่มันเนี่ย ดื้อ5วินาทีอ่ะแบบไม่ตายใน5วิอ่ะอมตะ5วิอ่ะผมเรียกอมตะ5วิแล้วกัน แต่มันสามารถเอามาเล่นโหมดพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับโหมดพวกนี้มันตีไม่ได้แรงเท่าแบบ stage หลักอะไรพวกเนี้ยก็จะทำให้แบบเลือดเขาเหลือ 40% นะฮะอ่ะอันนี้ก็คือไม่ติด passive นะก็คือแบบตีตายไปเลยนะครับนี่ ก็ต้องพึ่งนะครับให้ตัวเขาเนี่ยติด passive นะครับก็จะใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเนาะสำหรับแซลลี่กล่องของขวัญนะฮะ นี่เลย แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะเนี่ยยื้อ5วิโหดๆเลย อันนี้ก็มาใช้งานให้ดูนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มาพูดให้ฟังนะฮะว่าตัวแซลลี่นะส่วนไอตัวลีโอนาร์เนี่ยผมยังไม่ได้จับก็ยังไม่รู้ว่าเก่งขนาดไหนนะฮะแต่แซลลี่กล่องของขวัญก็เล่นให้ดูแหละก็ลองคิดไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นกันยังไง คิดว่าเก่งไหมก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะฮะอ่ะ ประมาณนี้นะครับแล้วส่วนกิจกรรมที่เข้ามานะครับก็จะมีในส่วนภารกิจตรงเนี้ยให้เราสะสมต่างๆนะฮะเคลียร์ quest ปกติเหมือนที่เราเคยเล่นเลยกับกิจกรรมตรงเนี้ย แล้วก็มาเล่นตรงนี้นะฮะตรง lucky นะครับก็คือเขาจะให้เราเนี่ยสุ่มทั้งหมด3ครั้ง ถ้าเกิดว่าเราได้สีเดียวกันเนี่ย3อันเนี่ยเราจะได้ของรางวัล3เท่าจะสมมติผมได้ ruby เนี่ยสีส้มเนี่ย3ลูก ก็จะคูณไปเลย3เท่า ใช่ไหม แบบคูณไปเลยนะครับ100 200 200คูณ2ก็เป็น400 400 ruby ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดผมได้ สีส้ม3ลูกก็300ใช่ไหม300คูณ3ก็เป็นเท่าไหร่900นะฮะ ก็แบบ อิ่มๆนะฮะตรงนี้เล่นการเล่นประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็ตรงนี้เลย กิจกรรมก็คือ ให้เราเนี่ย คล้ายๆมินิเกมไอที่เราแบบ เนี่ยเราต้องมาเนี่ยมาฟันพวกนี้นะฮะแล้วก็เก็บพวกนี้ ก็คือเล่นนะฮะซึ่งการเล่นเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะพยายามแบบเลี้ยงนะฮะให้แบบ ไอตัวผมเรียกว่าอะไรตัวมอนเราอะปาขวานใส่ monster ระหว่างทางให้ได้นะฮะก็จะได้ของ เพราะว่าเราจะต้องเก็บหัวใจนะฮะหัวใจตรงเนี้ยนะครับ ไปเจอบอสมามันจะมีบอสของด่านเนี่ยครับเนี่ย ที่เราต้องตีนะฮะก็การเล่นก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วพอเราผ่านแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะได้กล่องสมบัตินะซึ่งกล่องสมบัติเนี่ยมันก็จะสุ่มให้เราว่าเราจะได้อะไรอย่างอันนี้ได้ขวานเพิ่มนะฮะ ขวานเพิ่มเป็น2อันอันนี้ก็ดีไปนะฮะปาทีละ2อันก็ damage แรงขึ้นไปอีกนี่ครับ ประมาณนี้เลือกเอานะครับ นี่หัวใจ นี่ครับ นี่เนี่ย แล้วก็มาตีบอสนะครับ นี่กล่องที่2นะฮะอันนี้ก็เป็นกล่องที่3นะฮะก็จะด่านก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องค่อยๆบังคับนะ นี่ นี่ครับนี่ ปึ๊บ หัวใจ นี่ครับนี่หัวใจมันจะตันประมาณที่50แล้วก็เลือดพลังงาน50แล้วก็เลือด500นะฮะ ส่วนขวานเนี่ยสูงสุดผมเคยได้3อันนะฮะ นี่ ปาไปครับ นี่ครับปึ๊บปึ๊บ มันก็จะตันประมาณนี้แล้วก็ตีบอสนะฮะนี่แล้วก็จะเป็นถึงคิวบอส คิวบอสละมา นี่ครับ ปึ๊บตีไป ปึ๊บประมาณนี้นะกิจกรรมก็มีมาแค่นี้นะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ นี่ ได้มาแล้วนี่ขวาน3อันเห็นไหมนี่ขวาน3อันแรงมากนะครับก็ประมาณนี้นะฮะนี่แล้วพอเราเล่นเสร็จก็จะได้สุ่มของรางวัลว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะฮะซึ่งเราสามารถดูได้ไงนี่เขาจะบอกเลยว่ากล่องแรกเราจะสุ่มได้กระป๋องเท่าไหร่กล่อง2เราจะสุ่มได้อะไรนี่ได้อะไรเนี่ยนะครับกล่องนี้นี่ได้อะไรนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ